ครับ สวัสดีครับ วันนี้มี อีกหนึ่งผลงาน มาให้ได้รับชมกันครับผม เป็นรอกยกเรือ ระบบ ควบคุมด้วยรีโมทครับ ครับผม รีโมทเล็กๆเลยฮะ คีบ มีแค่สายคีบขั้วแบตอย่างเดียวครับ หมดปัญหาเรื่อง สายยุ่งเหยิงครับผม เวลาใช้งาน ครับ เปิดทำงานให้ดูนะครับ ตัวแดงนี่ A นี่ขึ้นฮะ ตัวนี้รอก1 ตันครับของ โปมา ครับผม ครับ B นี่หยุด ครับผม ครับ C ลง หรือจะตอนลงอยู่ก็สามารถกดขึ้นได้เลย ครับ ก็กดลง B หยุด ครับผม กดลง หมดปัญหาเรื่องสายยาวเกะกะครับผม ถ้าคีบขั้วแบตเดียวก็เราก็ออกห่างๆมาได้เลยมาควบคุมเรือปรับองศาได้ ครับ B ก็หยุดครับผม A ขึ้น ระบบที่ผมใส่เข้าไปวงจรก็จะเป็นตัวเราไม่ต้องกดแช่ครับผมสำหรับรีโมท หรือสวิตช์รุ่นเก่า ตัว safety ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ แต่สำหรับรีโมทนี่ก็คือทำงานคล้ายๆกัน ปล่อยได้เลยเพราะรอกไม่ได้วิ่งเร็วเลยมากมายครับผม หยุดก็กด B ครับผม ครับลง C สวิตช์รีโมทเล็กครับผม2 นิ้วเองครับผม B หยุด หรือขึ้นอยู่แล้วก็ลงเลยได้ครับ กดขึ้นกดลงเลย B หยุด ครับ stop ครับผม ก็จะไม่ต้องกดแช่ ครับผม ครับ B หยุดครับผม C ลง ครับ เป็นรีโมทพวงกุญแจเนี่ย ครับ C B หยุด ครับผม ตัวนี้จะเป็น ชุดเก่า ก็จะทำงานแบบนี้ครับผม ครับกดขึ้นเหมือนกันล็อกเหมือนกันครับผม มีวงจรล็อกรีเลย์ครับ ไม่ต้องกดค้างให้เมื่อยมือ ถ้ากดลงตัวนี้จะตัดครับ <coughs> กดล็อกด้วยสีแดงกดลง <coughs> ครับการทำงานคล้ายๆกันครับผม <coughs> ฝากไว้อีก <coughs> หนึ่งผลงานครับสำหรับ รอกไฟฟ้าไฟ 12 โวลต์ มีทั้งสายและรีโมท ระบบปุ่มกดแบบสายหรือรีโมท ไร้สายแบบนี้ครับ รีโมทแบบนี้สามารถควบคุมได้ไกล 20-30 เมตรเลยครับผม แต่เราไม่ได้อยู่ห่างอยู่แล้ว ครับ ครับเรากดขึ้นได้เลย แล้วก็ stop B ครับ C ลง ครับผม นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ